สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแกะพัสดุกันนะคะ มาจากร้านน้องคนนี้เลย โอเคเดี๋ยวนะ พี่ตั้งกล้องไม่ดีสักทีเวลา จะไอเนี่ยโอเค มาดูกันนะคะว่า พี่สั่งมาจากร้านใครนะคะ นี่ร้านน้องอะตอมเนาะก็มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรจากร้านน้องไปนะจ๊ะ โอเค อย่างแรกเราก็ต้องตัดเลย ตัดให้ขาดเลยชับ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 โอเคเราก็ไปตัดกันเลยเนาะไปตัดตรงปลายถุงนะคะโอเค อันนี้ก็ตัดแล้วนะโอเค พี่ขอเอาถุงออกมาข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ โอเคมาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไป นี่พี่สั่งน้องพริกหยวกมาหนึ่งชิ้น ใช่ไหมเขาเรียกน้องพริกหยวกใช่ไหม
มีใครจะซื้อบ้างไหม
แล้วก็จะเป็นน้องแมวหนึ่งชิ้น แล้วก็ทุกชิ้นจะมีแพ็กเกจนะคะ นะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะเป็นสับปะรดนะ อันนี้คือแม่ค้าแยกแพ็กเกจให้
มีประโยชน์อะไร
แล้วก็จะเป็นแกะตัวนี้แกะมินินะ อันนี้พี่น่าจะเอามาไว้ตั้งโชว์เนาะ เพราะมันน่ารักนะคะ
สิ่งเดียว ที่อาตมา
แล้วก็จะเป็นถุงเงินที่สั่งไป
ใกล้ตัวใกล้ใจ
เป็นขี้ด้วย ขี้นะ มีขี้ด้วย
ก็ขอคิดถึงเสมอ
แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้กระต่ายแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็น น้องก้อนเมฆนะคะ นี่ แล้วก็จะมีถุงเงินมาอีกหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็มีเป็นสับปะรดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็น มากะลองอีกหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็มีน้องแกะมาอีกหนึ่งชิ้นนะ คือน้องแกะมีสองชิ้นเลยนะคะ ก็คืออย่างละสีเนาะ อันนี้น้องน่าจะแถมนะ ถ้าจำไม่ผิด บันตัวนี้มั้งนะ น่าจะแถมมาให้บีบเล่นเนาะ แล้วน้องก็แถมเป็น อุปกรณ์เครื่องเขียนมาให้นะจ๊ะ คือแบบ โอเคตามนี้เลยนี่ อ่ะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ โอเค น้องก็แถมเป็นนี่ เข็มกลัดนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแพ็กเกจน้องนะคะ คือแพ็กเกจมาครบเลยนะ จริงๆนี่ ตัวนี้มันเป็นของตัวไหนน่าลืม น่าจะเป็นตัวแมวมั้ง นะ อันนี้ของอะไรอ่ะ อันนี้เหรอ มันต้องสักอัน จำไม่ได้แพ็กเกจอะไรของนาง อันนี้จำได้ของก้อนเมฆ เพราะมันเป็นแบรนด์โนโน คือแบรนด์ตำนานเลยนะโนโนเงี้ย โอเค ไปดีฝ่า เสร็จแล้ว